สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch นะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูเฉลยกันนะคะว่าเราจะไปซักผ้าฟรีกันที่ไหนนะคะ ตอนแรกนี้เราก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าที่จะไปซักที่นุชจะเอาไปซักวันนี้ก็จะมีผ้าปูที่นอนกับชุดคลุมอาบน้ำนะคะ และเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันเลยนะคะว่านุชจะพาไปที่ไหนนะคะ ตามไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ ที่เราจะเดินไปห้องซักผ้ากันนะคะ เราก็จะเดินไปตับเดินไปทางเดินนี้นะคะ นุชเห็นมีดอกไม้สวยๆ ตรงนี้นิดหนึ่ง เราหยุดดูแจมหน่อยค่ะ ไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นทางเดินที่นุชจะเดินไปห้องซักผ้านะคะสำหรับคืออย่างนี้นะคะว่าทำไมจะต้องไปซักผ้าที่นี่นะคะ อย่างบางบางอพาร์ตเมนต์นะคะ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ที่เขาปลูกมานานแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มีห้องซักผ้าให้นะคะ เราจะต้องไปซักที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ แต่สำหรับอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆ รุ่นใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะมีห้องซักผ้าอยู่ห้องใต้ดินไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็คนที่จะไปซักผ้าที่นี่ได้ก็จะต้องมีกุญแจนะคะสำหรับสแกนเพื่อเปิดเปิดห้องให้เปิดห้องซักผ้าได้นะคะ ซึ่งคนที่จะเปิดได้ก็จะต้องเป็นคนที่อยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอแจมตรงนี้นิดนึง ทางด้านซ้ายมือนี่นะคะ เป็นบ้านพักคนชราค่ะ คนที่ที่อายุมากๆแล้วนะคะ เขาก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าเขาเลี้ยงดูอย่างดีดูแลอย่างดีนะคะ มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานดูแลให้อย่างดีไม่ต้องเป็นห่วงค่ะสำหรับคนคนสวีเดนที่เขาไม่มีลูกนะคะ พออายุมากๆแล้วก็ไม่มีใครดูแลนะคะ หรือบางคนก็มีลูกค่ะ แต่ว่าเขาอยากจะอยู่ส่วนตัวมากกว่า เขาจะไม่อยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่เหมือนกับเมืองไทยเหมือนบ้านบ้านเรานะคะ บางคนนุชยังเคยได้ยินเขาพูดว่า โอ้ประเทศเธอดีเนาะเอ่อครอบครัวอยู่ด้วยกันมีความสุข ครอบครัวใหญ่เลย ไม่เหมือนกับที่นี่เขาเหมือนว่าพอลูกๆหลานๆโตแล้วเขาก็จะแยกออกไปอยู่กันเอง เป็นสไตล์ของฝรั่งเขานะคะ แล้วก็ห้องซักผ้าที่นุชจะพาไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ และเราสามารถมีเวลาซักได้ทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะคะ เราจะจองทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เขามีโปรแกรมให้นะคะ หรือว่าเราจะมาจองที่ห้องซักผ้าเลยก็ได้ค่ะ ก็ได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่เราสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นุชก็มาถึงที่ หน้าห้องซักผ้าแล้วนะคะ แต่ว่า แอบเห็นดอกไม้สวยๆตรงนี้จำได้ไหมคะ ดอกที่นุชเคยไปถ่ายที่ บ้านลิซ่านะคะ โรโดเดนดรอน อย่าให้พูดอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวมันจะเพี้ยนไปมากกว่านี้ <laughs> ห้องซักผ้าที่นี่นะคะ เขาจะเขียนว่า Tvättstuga Tvätt tvätt ก็เหมือนการซักล้างนะคะ เหมือนคือซักผ้านี่แหละค่ะ การซักล้าง แต่ถ้า stuga แปลว่ากระท่อมหรือบ้านหลังเล็กๆ ก็คือ tvättstuga ก็คือห้องซักผ้า รวมๆแล้วนะคะ นี่เราก็ต้องใช้กุญแจนะคะ กุญแจนี้ก็เป็นกุญแจเดียวกับที่เราใช้ ที่เปิดบ้านนะคะเพื่อนๆ ที่เปิดประตูบ้านนะคะ เราก็สแกนไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตู ใช้อันเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ เราก็มาสแกนที่นี่นะคะ เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือก ว่า จอง หรือว่าเอ่อ เอ่อหมายถึงว่า avbok boka คือจองนะคะ avboka คือยกเลิกนะคะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือ öppna öppna ก็หมายถึงว่าเปิดทีนี้เนี่ยค่ะ ของนุชเนี่ยจองไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ öppna ได้เลยนะคะ เราก็เลื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวไอ้สีดำๆมันจะเลื่อนลงมานะคะ ตอนที่นุชกดนะคะอ่าเดี๋ยวมองเห็นนิ้วด้วย เห็นไหมคะ พอเลื่อนมาถึง öppna แล้วเราก็เปิดสีเขียว นี่นะคะ เห็นไหมคะ นุชอย่างนี้แปลว่านุชได้ห้องเบอร์สี่นะคะ ซักได้ตั้งแต่สี่โมง อีกทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากดอีกทีนะคะ มันมันเร็วค่ะ เนี่ยนะคะ ของนุชซักได้ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะ อันนี้คือเวลาที่นุชจองไว้นะคะ อันนี้คือ welcome แปลว่ายินดีต้อนรับนะคะคำนี้ มันจะมีหลายห้องนะคะ ห้องนี้เป็น ห้องเบอร์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นห้องเบอร์สอง ห้องหมายเลขสองนะคะ แล้วก็ ห้อง ห้องหมายเลขสาม นะคะ อันนี้เป็น ห้องหมายเลขห้า ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องพิเศษนะคะสำหรับซักพวกพรมเช็ดเท้าหรืออะไรที่สกปรกสกปรกนะคะ ไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ พรมเช็ดเท้าผ้าคีริ้วหรืออะไรที่ที่ต้องการแยกออกมาไม่รวมกับเสื้อผ้านะคะ ทีนี้ของเราเนี่ยเราได้เบอร์สี่นะคะ ได้กรุ๊ปสี่นะคะ ห้องนี้นะคะ เราก็เปิดประตูโอ้คือเรามาเปิดช้าไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปกดปุ่มอันนั้นอีกรอบหนึ่งถึงจะเปิดได้นะคะ เดี๋ยวนุชขอเวลาไปกดปุ่มนั้นอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวพามาดูที่เดิมค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ นุชไปเปิดปุ่มอันนั้นมาแล้วนะคะ คือเวลาที่เรากดปุ่มสีเขียวแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องรีบมาเปิดประตูค่ะ ไม่นั้นมันมันจะล็อกอีกนะคะ อันนี้นะคะ ในภายในห้องซักผ้านี่นะคะ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าสองเครื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ่อปั่นอบแห้งนะคะ อันนี้นี่ใส่ได้หลายกิโลเลยค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อที่แขวนเป็นห้องอบเหมือนกัน แต่แขวนแล้วอบแห้ง พวกของใหญ่ๆ พวกผ้าปูที่นอนหรืออะไรพวกนี้นะคะ ส่วนส่วนอันนี้มันจะอบแห้งด้วยการปั่น ปั่นอบแห้ง อันนี้เป็นตากอบแห้ง คือทุกอย่างอบแห้งเสร็จหมดเลย ก็กลับไปบ้านก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตะกร้ารถเข็นนะคะ ให้เราใส่เสื้อผ้านะคะ เวลาจะซัก ส่วนด้านนี้นะคะก็คือเครื่องรีดนะคะ เครื่องรีด คือเอาผ้าปูที่นอนใส่เข้าไปในเครื่องนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนหมุนเข้าไป หมุนหมุนเข้าไปตามนี้นะคะ ในนี้หมุนเข้าไปในเครื่องนี้ คือผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไรก็จะเสร็จเรียบร้อยแห้งทันที แต่นุชจะไม่ค่อยใช้เครื่องนี้นะคะ เพราะว่านุชขี้เกียจยืนรอ นุชจะเอากลับไปรีดเองที่บ้านมากกว่านะคะ แต่ว่าเขาก็มีให้สำหรับคนที่อยากจะใช้ ส่วนรายละเอียดในการใช้เครื่องนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดูได้เลยนะคะว่ามีมีวิธีการใช้อย่างไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนอกหน้าต่าง มีดอกไม้เล็กน้อยพองาม อันที่เพื่อนๆเห็นถัดลงมานี้นะคะก็คือ element นะคะ คือเอ่อเครื่องทำความร้อนนะคะ ถ้าอย่างเวลาหน้าหนาว เขาก็จะเปิดเครื่องเครื่องตัวนี้เพื่อให้ภายในห้องนี้อบอุ่นนะคะ ไม่หนาว ตอนนี้ไม่ต้องเปิดค่ะ เพราะว่าตอนนี้นี่ร้อนมากๆ มีมีมีสองตัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องทำความร้อนเหมือนกัน เป็น element เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะคือ ถังขยะนะคะ เผื่อเราอยากจะทิ้งขยะอะไร แล้วก็ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็คือซิงค์ล้างมือ เราอยากจะ ล้างมือหรือว่า อุปกรณ์อะไรที่เราเอามาใช้ที่นี่นะคะ ก็รวมๆก็จะมีเท่านี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีโต๊ะมีอะไร อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ซักซักฟรีนะคะ เราเรา เราจะซักกี่ครั้ง จะจองกี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าเราจะสามารถจองได้แค่ครั้งละสี่ชั่วโมงเท่านั้น วันหนึ่งเราจะมาซักกี่ครั้ง ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นด้านหน้าห้องซักผ้านะคะ เขามีดอกไม้สวยๆวางประดับไว้ นุชก็เลยจะพามาเดินส่องซะหน่อยนะ เราเดินไปดูกันนิดนึงนะคะว่า เขามีดอกไม้อะไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นสีม่วงนะคะ สีโปรดนุชเหมือนกันค่ะ อุ้ย อันนี้สีชมพูนี่ก็ชอบนะ สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะนี้ นี่นะคะ ชมพูหวานเชียว ค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็คงจะเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจบคลิปของเราด้วยดอกไม้สวยๆที่สนามหญ้าข้างทางนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปต่างๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนุชด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอโด
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.